ใครอยู่พ่อ คันพ่อไห้ก็ยังมีแม่ปลอบอยู่ จัดให้ตามคำขอเด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นตาฟังปานใดก็อดสาฟังซอยกันเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
มาได้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องเอ้ย <coughs> ตากฝนเบิดคืนครับ จกขี้ยางเบิดคืนเลย
พอแล้ว กดดีพ่อ <laughs>